สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaladSad Channel นะอันนี้ผมออกตัวก่อนนะครับว่า จริงๆช่องนี้มารับงานอดิเรกคือติดสติ๊กเกอร์บิ๊กไบค์นะครับคือวันนี้จริงๆแล้วเป็น EP แรกเลยฮะที่อยากจะเปลี่ยนช่องแล้วเนี่ยพามารีวิวสติ๊กเกอร์รถนะฮะ วันนี้จะพามารีวิวสติ๊กเกอร์ Kawasaki Z900 นะครับ ตอนนี้เป็น gen ที่2นะฮะ เป็นงานสติ๊กเกอร์จาก TT Big Bike นะครับ เป็นคอนเซปต์ TT Red Line Sticker Kit นะฮะ ตัวรถเนี่ยเป็นสี เทาแดงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำเพิ่มเข้ามาให้มันตัดและดูคุมโทนมากยิ่งขึ้นนะฮะ เนื้องานสติ๊กเกอร์เนี่ยเคลือบฟิล์ม2ชั้นนะครับ กันน้ำนะฮะแล้วก็ กันแดดครับอายุงานอย่างน้อยเนี่ย 3-5 ปีสบายๆเลยครับ แล้วก็ไม่มีซีดแน่นอนฮะ นะ ก็วันนี้ผมจะพามา รีวิวรถคร่าวๆแล้วก็ พาคุยกับเจ้าของรถนิดหน่อยนะ พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อต่องครับ
พี่ต๋องนะฮะต๋องขับอยู่แถวแถวไหนพี่
อยู่แถวบางปูครับ
แถวบางปูนะสาวๆเห็น Z900 แบบนี้หล่อๆแบบนี้คนขับหน้าตาแบบนี้สะกิดได้เลยแต่ผมบอกไว้ก่อนนะพี่เขามีแฟนแล้วนะ โอเคแล้ว ส่วนมากก็ขับโซนนู้นหรือได้ออกทริปบ้างไหมครับ
ไม่ครับไม่ได้ออก
หลังจาก ติดงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็
ตรงตามคอนเซ็ปต์ถูกใจบ้างไหมครับ
ใจอยู่ครับก็คือชอบ ต้องการสีดำดำแดง คือตอนแรกก็ อยากเปลี่ยนสีเทาให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับ ก็คร่าวๆก็มานี้แต่อย่างที่ย้ำนะ คนขับหล่อมาก แต่เสียใจนะเราสาวพี่เขามีแฟนแล้ว ก็ยังไง วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ EP หน้าผมจะเอาคลิปอะไรมาลงนั้นก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับตามเพจ SaladSad Channel นะ IG SaladsadCHANNEL นะฮะแล้วก็ YouTube นะครับส่วนงานสติ๊กเกอร์นะขอบคุณ TT Big Bike Design นะครับที่ส่งงานดีๆมาให้เราทำเรื่อยๆนะแล้วก็ขอบคุณพี่ต๋องมากนะวันนี้ที่เสียเวลาไร้สาระผมนิดนึง
ครับผมไม่เป็นไรครับ
โอเคแล้วยังไง EP หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ